หน่วยผักและผลไม้น่าชิม สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยผักและผลไม้น่าชิมค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเรียนชื่อและประเภทของผักกันนะคะ เดี๋ยววิจะพาเด็กๆเนี่ยไปรู้จักกับผักว่ามีอะไรบ้าง มีชื่ออะไรบ้าง และลักษณะรูปร่างของผักเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ และเราก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปเที่ยวศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวัดเกาะวังไทรข้างในเนี่ยนะคะ ปลูกผักมากมายหลากหลายชนิดเลย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่เราเนี่ยจะไปเรียนรู้เรื่องผักกันนะคะ คุณครูยุ้ยเนี่ยมีเพลงมาสอนเด็กๆหนึ่งเพลงค่ะ เพลงนั้นมีชื่อว่า เพลงกินผักกัน เดี๋ยวเด็กๆนะคะ พูดเนื้อร้องตามครูยุ้ยก่อนหนึ่งรอบเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปร้องเพลงกัน เพลงกินผักกัน กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาว ผักกาดขาวแตงกวา คะน้า กวางตุ้ง ผักบุ้ง โหระพา มะเขือเทศสีดา ฟักทอง กะหล่ำปลี ได้ไหมคะ ถ้าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองร้องพร้อมๆกันอีกสักรอบหนึ่งเนาะ 1 2 3 กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาว ผักกาดขาว แตงกวา คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้ง โหระพา มะเขือเทศสีดา ฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาว ผักกาดขาว แตงกวา คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้ง โหระพา มะเขือเทศสีดา ฟักทองกะหล่ำปลี ได้ไหมคะเด็กๆร้องเพลงไปแล้วเนี่ยเด็กๆจะเห็นว่าในเนื้อเพลงเนี่ยนะคะ มีผักมากมายหลายชนิดเลย มีอะไรบ้าง บวบ ถั่วฝักยาว ผักกาดขาว อะไรอีกคะ แตงกวา คะน้า กวางตุ้ง ผักบุ้ง โหระพา มะเขือเทศสีดา ฟักทอง แล้วก็กะหล่ำปี มีทั้งหมด 11 อย่างเลยนะคะเด็กๆเดี๋ยวพอเราร้องเพลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปรู้จักกับชื่อแล้วก็ประเภทของผักกันนะคะ ผักและผลไม้สามารถจำแนกได้ 2 แบบ โดยแบ่งตามมุมมองทางพฤกษศาสตร์ และแบ่งตามด้านการทำอาหารนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูจะสอนผักเด็กๆนะคะ ที่แบ่งจากการทำอาหารนั่นเองค่ะ ชื่อและประเภทของผัก ประเภทของผักนะคะ แบ่งได้ออกเป็น 4 แบบ คือผักรับประทานต้น ใบ ยอด ผักรับประทานผลและฝัก ผักรับประทานหัวและราก และผักรับประทานดอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผักที่รับประทานต้นใบยอดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ผักกาด กวางตุ้ง บรอกโคลี ผักกาดขาว ผักกาดหอม ผักชี ใบมะกรูด ถั่วงอก ต้นหอม คะน้า ผักชีฝรั่ง สาระแหน่ ผักเคล ต่อไปนะคะจะเป็นผักรับประทานผลและฝักนะ พริกหวาน มะเขือเปราะ มะเขือพวง กระเจี๊ยบเขียว มะเขือเทศ แตงกวา ข้าวโพดอ่อน มะระ พริก บวบ มะเขือม่วง ต่อไปนะคะเป็นผักรับประทานหัวและรากนะ หอมหัวใหญ่ ขิง กะหล่ำปลี หัวไชเท้า แครอท หอมหัวแดง ข่า กระเทียม ต่อมานะคะเป็นผักรับประทานดอก ดอกแค ดอกขจร ดอกชมจันทร์ ดอกสโหน จริงๆนะคะยังมีผักอีกมากมายหลายชนิดเลย ที่ยังไม่ได้อยู่ในรูปที่คุณครูนำมาให้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆ ผักบางชนิดเนี่ยก็สามารถเป็นผลไม้ได้เช่นกัน อย่างเช่นมะเขือเทศ ถ้าเรานำมะเขือเทศมาทำกับข้าวนะคะ ก็จะเป็นผักค่ะเด็กๆ แต่ก็มีคนนะคะที่เอามะเขือเทศราชินีมาทำเป็นผลไม้ทานได้ด้วยเหมือนกัน ก็สามารถแบ่งแยกได้จากการนำมาประกอบอาหารนั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ ได้ดูคลิปเรื่องผักกันไปแล้วนะคะ การบ้านท้ายคลิปวันนี้ครูยุ้ยขอให้เด็กๆ อัดคลิปมาบอกครูยุ้ยหน่อยค่ะ ว่าชื่อผัก 3 อย่างนะคะ 3 ชนิดว่ามีชื่อผักชนิดไหนบ้างให้เด็กอัดคลิปมาบอกนะคะ เช่น ชนิดที่ 1 แครอท ชนิดที่ 2 ผักชี ชนิดที่ 3 ผักกาดขาว แบบนี้นะคะ แล้วก็ส่งคลิปมาครูยุ้ยเนี่ยมีคะแนนพิเศษให้เด็กๆนะ ใครส่งงานบ่อย ส่งงานทางไลน์บ่อยนะคะ ไม่ว่าจะส่งในไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่ม หรือจะส่งเมื่อที่ผู้ปกครองเนี่ยว่างแล้ว จะดึกก็สามารถส่งได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจเลย สามารถส่งในไลน์ส่วนตัวได้เลย ส่งงานทิ้งไว้ ถ้าเกิดว่าคุณครูไม่ได้อ่านเนี่ย เดี๋ยวเมื่อคุณครูได้เปิดดูนะคะ ในเช้าวันรุ่งขึ้นหรืออะไรเงี้ย คุณครูก็จะตอบนะคะ สามารถส่งงานได้ตลอดเลย หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยที่หยุดงานวันอาทิตย์นะคะ อาจจะดูแต่ละสัปดาห์ แล้วก็สามารถส่งการบ้านในวันอาทิตย์ก็ได้เหมือนกัน เอาที่ผู้ปกครองสะดวกนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเรียนเรื่องอะไร ติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ